มาแล้วค่ะ มาสายวันนี้8 โมง <laughs> โอ้มีเพื่อนมาสายเหมือนกันด้วย ไม่ใช่เราสายคนเดียวเว้ย เราสายได้ไหม
ชายคนเดียวเอ๊ะ
เออ สายเยอะไม่ใช่สายคนเดียวหรอก8 โมงวันนี้กินข้าวกินอะไร วันนี้เราไม่รีบนะไม่รู้จะรีบไปไหน ไม่รู้จะรีบไปไหน สวัสดีครูก่อนสวัสดีครับ มาสายค่ะวันนี้ กว่าจะแต่งชุดได้ ไปแล้วค่ะ เลิกเรียนแล้วค่ะมารับแล้วค่ะ5 โมงเลยวันนี้ เล่นสนุกเลย อันนี้ฉี่ที่นอนละ ทำไมไม่ลุกเหรอลูกลุกไปฉี่ในห้องน้ำอ่ะทำไมเราต้องฉี่ในที่นอนด้วยอ่ะ
ปชีอ่ะ
ที่นอนฉี่ฮะ
ปชี
หนูปวดฉี่หนูลุกไม่ทัน
ใช่
โอ้ยถ้าหนูปวดหนูก็ต้องเตรียมตัวก็บอกคุณครูได้นี่ ทำไมพลอยไม่บอกคุณครูอ่ะ คุณครูให้นอน
ใช่
ก็เลยไม่ลุก
เรา
เอ้า ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะคะ พลอยต้องลุกนี่ต้องบอกคุณครูหนูปวดฉี่หนูฉี่ที่นอน อะไรดินสอเหรอ มันคืออะไร
ธงชาติ
อ๋อธงชาติชาวธงชาติโอ้ยให้พ่อซักอีกเหรอคืนนี้ เรามีสองชุดแล้วแหละไม่ต้องห่วง มีที่นอนสองชุดแล้ว ข้างบนข้างล่าง นอนแล้วก็ฉี่ใส่ที่นอนแล้วเราอ่ะ แกล้ง นางแกล้ง ใช่ไหม
วัวฉี่วันนี้น้องฉี่ใส่ถุงเท้าด้วย
เออ แกล้งอยากเปลี่ยนชุด เออ พลอยต้องบอกคุณครูดิ
แต่ว่าหนูใส่ชุดใหม่แล้ว
เออ รู้อยู่ แกล้งอยากใส่ชุดใหม่แล้วอ่ะ
เอา
ไม่อยากใส่ชุดนักเรียนอยากใส่ชุดเล่นอย่างนี้นาง <laughs> ร้ายร้ายนะสาวพลอยซ่า
มัน
ฮะ อะไรอ่ะ รองเท้าผืนทางรองเท้า รถไฟไปแล้วเหรอ
ใช่เห็นทางรองเท้า
รถไฟไปแล้ว กลับบ้านเลยเนาะ
ทำเองได้
มืดแล้วกลับบ้านเลยเนาะ กลับบ้านเลยไหม
หนูจัดการเองได้แล้ว
กลับ เออกลับบ้านเลย กลับบ้านเลย กลับบ้านเลย
หนูก็ชี้
อ้าวอีกแล้วไปปั๊มเหรอ เข้าปั๊มไหม เออเดี๋ยวพาไปปั๊มปวดฉี่อย่างเงี้ยเวลาบอก เวลานอนทำไมไม่บอกคุณครูอ่ะ พลอยซ่านี่ ใส่รองเท้ามีรองเท้าไหม รองเท้าแตะอยู่คันหนึ่ง รอได้ไหม รอได้ไหม
โอ๊ย
โอ้ย รอได้ไหมอ่ะ
นั่นกิ๊บอะไรอ่ะ
นั่งดีๆนั่งดีๆกิ๊บเธอนั่นแหละ
กิ๊บใครอ่ะ
ฉันอุตส่าห์ล้างรถใหม่ วันนี้ฉันจะไม่ให้เธอกินอะไรบนรถแล้ว มุดขึ้น ฉันจะไปซื้ออะไรให้เธอกินบนรถแล้ว รถเละหมดเลย รถเลอะต้องไปล้างเนี่ย <laughs> ค่าล้าง6,000นู่นนะ <laughs> เอ้ย
ที่แข่ง
ทางไหนทางไหนทางไหน <laughs> ไปดูปลาขี้ปั๊ม เลิกค่ำวันนี้มารับค่ำอยากดูปลา ไปดูดิไปดูดิไปขึ้นไปดู ไหน มีปลาไหม ไหนปลาไม่เห็นเลย <laughs> สต็อปให้พี่เข้าไป ปลาข้ามไป ไปไปเธอเดินไป เดินไป นี่ปลา นี่เหรอ <laughs> ไหน ไหนปลา ไหน ไหนปลา ปลากี่ตัว หืม ตัวใหญ่มากเลยเนาะนกแก้วตัวใหญ่ ปลาปลาพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้ยปีนทำไม ปลาพอ กลับบ้าน
หนูอยากไปกินอีกอ่ะ
มาขึ้นรถกลับบ้าน
ไม่อยาก อันไม่แพ้เลย
เหรอไม่ขึ้นไปเดี๋ยวมันหัก ไปนั่งกับมันหักเลยอ่ะกระตุกกระตุนอ่ะ กี่นิ้ว
เดี๋ยวปะจุ เย
<laughs> อร่อยไหมปลากระพง เอ้ย เลิกเรียนกินข้าวค่ะ เนื้อปลา แครอท อะไรเนื้อปลาลูก นั่นแครอท อร่อยไหม กินดีๆนั่งกินดีๆ อร่อยปลาเนื้อปลากินปลาด้วย แน่นั่งกินดีๆไม่นั่งเล่นกินเหมือนที่โรงเรียนอ่ะ กินให้เป็นระเบียบ ไอ้ <laughs> ลิง เห็นไหมมันหกเห็นไหมกินดีๆ กินดีๆแบบไหนคุณครูแบบสอนแบบไหนที่โรงเรียนกินแบบไหน กินแบบผู้ดีดิ โอ้โห เก็บให้หมา เอาให้หมาหกแล้วให้หมาโยนให้หมา ปิ้ว มาไม่เป็นไรมานั่งกิน มานั่งกิน
คันจังเลย
ยุงกัดแล้วรีบกินรีบกิน แล้วยุงกัดแล้วน่ะเห็นไหมยุงกัดเห็นแล้วน่ะป๊าป๊าเห็นแล้วมารีบกินจะได้ไปทำการบ้าน กินข้าว นี่เนื้อปลาด้วยนี่เนื้อปลา กินเนื้อปลาด้วย อร่อยปลานั้น ตะเขียบเลยเหรอ ช้อนไม่เอา โอ้โหหนีบได้ไหม กินได้เหรอยุงกัดแก้มแดงอ่ะน่ะ เอาช้อนไม่ใช้ ใช้ตะเขียบ มันไม่ใช่ บะหมี่นะ หนีบได้เหรอ โอ้โหเอา อิ่มยังไปกินน้ำ
กอไก่
โอ้เอาเขียนกอไก่ไป เขียน
กอไก่
กอไก่โอ้ตัวนี้ล่ะ ไข่ใช่ไหมขอไข่เขียนหัวก่อน นั่นแหละไป นั่นแหละโอ้ ว้าวว้าวขึ้น ว้าวขอไข่พูดด้วย
ขอไข่
โอเค โอเค ขอไข่พูดด้วย
ขอไข่
กินข้าวเสร็จก็ทำการบ้านค่ะ โอ้ขอขวดทีนี้พูดด้วย
ขอขวด
ขอขวด ขอขวดโอเค หัวก่อนเขียนหัวก่อนดิ no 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 หัวหัว เขียนหัวก่อน อึบอึบขอขวดของเรา เขียนไปไม่จำไม่จุ่มไม่จุ่มมันติดมือ ขอขวดพูดด้วย ขอขวด โอเค ขอควาย
สีนี้มันที่
เอาตัวใหม่เอาตัวใหม่เอาสีนี้สีเขียว
สีม่วง
เอาสีม่วงเขียนคอควาย นั่นแหละลงไปปืด โอ้ว้าวสีม่วงพูดด้วยคอควาย
ไม่ไหวอ่ะ
เออเอาอีกสองตัวสองตัวเองจะได้เก่งๆพอจะไม่ไหวได้ไหมพลอยต้องสู้ดิลูก พลอยโตแล้วพลอยต้องสู้ดิ จะได้เก่งกว่าเพื่อนไง นี่ขอควายพูดด้วย
คอขวด
ใช่ เราขยันเราก็เก่งไง พลอยทำพลอยได้แหละ เอา
เอาจากหัวเริ่มต้นจากหัว
ใช่ ถูกต้องเริ่มต้นจากหัวคอควาย ถูกต้องว้าว เอาอีกไหม คอคน พูดด้วย คอคนหัวแตก โอเคคอคนพูดด้วยค่ะ speak ด้วย speak
เออนี่มันสีนุ่มนี่นะ
เอาปิดหัวด้วยปิดด้วยปิดก่อนก่อนเก็บ
เฉพาะ
เอาเธอเขียนดิเธอมีหน้าที่เรียนฉันไม่ได้เรียนกับเธอ
สี
เธอเป็นนักเรียน
อันนี้เป็นสีนุ่ม
อ๋อสีนุ่ม
ห้ามมาดิ
ชอกระเชอชอกระเชอเขียนหัวก่อน เริ่มต้นจากหัว ชอกระเชอ โอเค
ชอช้างชูชอช้างชอ一个人的上着，上上上上着上，
เขียนหัวก่อนหัว
上里度。
ชอกระเชอ โอเค